มาถ่ายรูปครอบครัวกันค่ะคราวที่เรา 2,700 บาทเองอะครั้งนี้นะ เยอะกว่า
You look so pretty.
ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาถ่ายรูปครอบครัวกันค่ะ ครั้งนี้นะคะ Honda ลองย้ายค่ะ มาลองถ่ายรูปกับอีกเจ้าหนึ่งหูเจ้านี้โปรมากเลยค่ะ แต่ก็แน่นอนราคาก็สูงขึ้นไป ไปดูกันค่ะว่าถ่ายรูปครอบครัวที่เวียดนามเป็นยังไง ราคาเท่าไหร่คราวที่เรา 2,700 บาทเองอะครั้งนี้นะ เยอะกว่า แต่ว่ามีชุดให้มีทุกอย่างพร้อมไปชมกันเลยค่ะ ครั้งนี้ราคาประมาณ 5,000 บาทค่ะ รวมแต่งหน้าทำผม ชุดถ่ายได้ 5 ธีม ได้อัลบั้มรูปด้วยนะคะ 30 รูป แต่งภาพให้เรียบร้อยจัดเรียงสวยงาม แล้วก็มีพิมพ์ภาพใหญ่แบบนี้ให้อีกหนึ่งภาพค่ะ โหดู prop สิคะ prop ถ่ายรูปเต็มเลยอะ นี่ prop ทั้งนั้นเลยอะ Hey, so
What?
what shoes are you wearing?
I'm wearing my shoes.
No, but it doesn't match.
But I don't want to wear other people's shoes.
They have this shoes for you.
That's nasty. I'm not wearing other people's shoes.
No, but you should wear it.
No.
โอ้โห ทีมงานทำงานกันเกินร้อย ทุ่มสุดตัว ทั้งร้อง ทั้งเรียก ทั้งเต้น ให้เด็กๆมองกล้อง ถ่ายครอบครัวเราครอบครัวเดียวนะคะ มีทีมงานประมาณ 5 คนค่ะ ช่วยๆกัน
Hello.
Hey, should I button this or not? In the collar?
I think you look good.
Okay, just leave it like this. I unbuttoned it because the neck's too tight.
I see.
Hi. You look so pretty.
ถ่ายกันหลายธีมเลยค่ะ ทั้งธีมเวียดนาม เกาหลี จีน ฝรั่ง เอาให้ครบค่ะ น้องๆจะได้ภูมิใจที่เขาเป็นคนเชื้อชาติจีนเกาหลี แต่สัญชาติไทยอเมริกัน ไงล่ะ เทบินโอปป้า เทซันโอปป้า เป็นไงคะ รูปสวยไหม และทั้งหมดนี่คือ 5,000 บาทอะโดยประมาณ เดินเข้าไปตัวเปล่าๆเลยค่ะ ออกมาสวยปิ๊ง มีทั้งชุดเด็กชุดผู้ใหญ่ มีให้เลือกให้ใส่ให้ยืม พร้อมหมดจริงๆค่ะ สุดยอดเลย ราคานี้หาที่ไทยไม่ได้แน่นอนค่ะ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามหรือกด subscribe ไปตามกันได้นะคะที่ Mama Honda บน Facebook YouTube แล้วก็ Instagram เลยค่ะ พบกันใหม่ตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ